สวัสดีครับผม มาพบกับไอติมเท้าเทพนะครับ กับสโลแกนที่ว่าเท้าไม่ได้มีไว้ใช้เดินอย่างเดียว เป็น EP ที่ 2 ของการ ตอนกิ่งละมุดนะครับ เมื่อวันจันทร์ ผมได้ทำการควั่นเขาไว้แล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์ก็เป็นเวลา 5 วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหุ้ม มะพร้าวกัน นะครับ จะมี วิธีการและอุปกรณ์อะไรบ้าง ติดตามรับชมได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่ 1 ก็จะมีขุยมะพร้าว เรานำขุยมะพร้าวไปแช่น้ำไว้สัก 2-3 ชั่วโมง หรือกว่า ฟองอากาศเขาจะหมด นะครับ แล้วเราก็นำมาใส่ถุง ประมาณนี้ ขนาดของถุง ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของกิ่งที่เราใช้ตอนนะครับ แล้วก็มีมีด แล้วก็มีน้ำยาที่เรียกว่าน้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ผสมขึ้นเองนะครับ อย่างที่เขาแชร์กันใน YouTube ทั่วไปนะครับ พวกกะปิ เครื่องดื่มชูกำลังอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อันนี้เราก็ไว้ทากิ่ง ชุบตัวนี้ทานะครับ แล้วก็ผมจะใช้สายรัดที่เป็นไทย สายรัดพลาสติกหรือหนวดกุ้ง แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ บางคนก็จะใช้ตอกเชือกปอ แล้วแต่ความสะดวก แต่ครั้นี้ผม มัดเชือกปอไม่ได้ มัดตอกไม่ได้ เลยอันเนี้ยสะดวกที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้อย่างนี้กันทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู กิ่งที่ทำการควั่นทิ้งไว้ 5 วันแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ผมควั่นทิ้งไว้เมื่อ 5 วันที่แล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างแห้งดี ใบเขายังไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยนะครับ โอเค แล้วผมจะมาอธิบายวิธีขั้นตอนการทำต่อไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำน้ำยาที่เราได้ผสมไว้ แล้วเนี่ยฮะ แล้วเราทำการคนจนละลาย คนก็จนละลายได้ที่แล้วนะครับ นำมาทานะครับ ให้เหนือรอยควันที่เราควันไว้นะฮะ ทาไปเลยเยอะๆเลย ก็ทาไปแบบนี้ทุกๆกิ่งนะครับ แล้วทิ้งไว้ให้ น้ำยาที่เราทาเนี่ยให้เขาแห้งก่อน แล้วเราถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายหลักการก่อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องทาน้ำยาเหนือบาดแผลเหนือรอยควันที่เราควันไว้เหนือแผลเนี่ยนะฮะ เพราะว่ารากเขาจะออกบริเวณนี้ เพราะที่เราควันเนี่ยเราตัดวงจร ของที่เขาเอาน้ำเลี้ยงจากต้นแม่เนี่ยขึ้นมาเลี้ยงยอดตัวเนี้ยแล้ว รากเขาต้องออกบริเวณนี้นะครับ เราก็ต้องทาเนี้ย ให้เขารากเขาออกนี่ ก็ทาไปเรื่อยๆครับ กิ่งที่ควันแล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทาน้ำยาและรอน้ำยาแห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาทำขั้นตอนการหุ้มกันครับ ขูดมะพร้าวที่เราเตรียม ใส่ถุงไว้แล้วนะครับ ผ่า เอามาผ่านะครับ น้ำก็จะหกบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับ ผ่าเยื่อเขาลงไปเลยครับ ผ่าเสร็จเราก็ทำการแหวะนะครับ แหวะมะพร้าวนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ ไม่ใช่เคยทำบ่อยแล้วเพิ่งจะเคยทำเหมือนกัน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ หรือท่านใดมี คำแนะนำดีๆก็ ทิ้งไว้ที่ ข้างล่างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการหุ้มมันนะครับ เราเตรียมเข็มขัดที่เราซื้อมาครับ2เส้น ร้อยรอไว้เลยครับ ดึงให้ค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ที่เราต้องดึงให้แน่นเพราะเราไม่อยากจะให้ตุ้มเนี่ยเขาหมุนได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดหมุนได้เนี่ย ถ้ารากเขากำลังแทงขึ้นมา ถ้าเขาหมุนรากเขาอาจจะขาดได้ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ ก็เสร็จไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วผมมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ว่า กิ่งไม้ อยู่ชอนๆประมาณเนี้ย ให้หงาย รอยต่อของถุงให้ขึ้นไว้ครับ เพื่อรับน้ำฝนนะครับเนี่ยครับให้หงายขึ้นไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวปิดใหม่ เสร็จตัวหนึ่งแล้วครับ ไปต่อกันเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกัน ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ 10 กว่ากิ่ง ก็ EP ต่อไปก็คงจะนานหน่อยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันใช้เวลานานมากกว่าที่ เขาจะออกราก ติดตามและลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ยังไงก็ ช่วยให้กำลังใจกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ